สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายชิโร่ ซาโดชิมะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโมเซน มุฮัมมดี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายอูเฟอร์ วอลฟเฮเชล เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเดนมาร์กประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางซูซี เอลุฟ ภริยาเอกอัครราชทูต ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางแมรี่โจ เอ แบร์นาโด อารากอน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปพระราชทานเพลิงศพพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งถึงแก่อสัญกรรมเนื่องจากระบบหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุ เก้าสิบเก้า ปีณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายณที่นั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรอรับเสด็จจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรจำนวนสิบไตรพระสงฆ์บังสุกุลเสร็จแล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พลเอกเปรมตินสุรานนท์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นบุตรของรองอำมาตย์โทหลวงวินิตทันทกรรม บึ้งตินสุรานนท์และนางวินิตทันทกรรม ออดตินสุรานนท์สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาแล้วเข้าศึกษาต่อที่แผนกวิทยาศาสตร์โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจากนั้นผ่านการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่โรงเรียนเทคนิคทหารบกปัจจุบันคือโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยเข้ารับการศึกษาเป็นรุ่นที่ห้านอกจากนี้ได้เข้าศึกษาเป็นนายทหารฝึกหัดราชการโรงเรียนนายทหารม้าและอีกหลายสถาบันรวมทั้งวิทยาลัยการทัพบกและวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่เก้าเริ่มรับราชการเป็นผู้บังคับหมวดประจำกรมรถรบเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และได้ไปปฏิบัติราชการสนามในสงครามอินโดจีนตลอดจนสงครามโลกครั้งที่สอง พลเอกเปรมเคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการทหารบกคนที่ ยี่สิบสอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก่อนได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบหก ของประเทศไทยซึ่งได้ดำรงตำแหน่ง สาม วาระระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และภายหลังพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีพร้อมกับมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกาศยกย่องพลเอกเปรมตินสุรานนท์ไว้ในฐานะรัฐบุรุษซึ่งนับเป็นรัฐบุรุษคนที่สองโดยคนแรกคือนายปรีดีพนมยงค์ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานองคมนตรีจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้า จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลปัจจุบันตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณด้วยความวิริยะอุตสาหะและจงรักภักดีจึงได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณนพรัตนราชวราภรณ์ซึ่งเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นเครื่องหมายแห่งความจงรักภักดีและเป็นบำเหน็จความชอบในราชการแผ่นดินนับเป็นสามัญชนคนที่สี่ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตระกูลนี้จึงเป็นปูชนียบุคคลของแผ่นดินที่เป็นแบบอย่างในการทำความดีให้กับสังคมและชนรุ่นหลัง ต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพจริงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส เมื่อรถพระประเทียบเทียบที่หน้าเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ผู้แทนพระองค์ขึ้นเมรุทอดผ้าไตรสิบไตรพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุลเสร็จแล้วผู้แทนพระองค์หยิบธูปเทียนดอกไม้จันทร์จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีจุดชนวนพระราชทานเพลิงเมื่อเจ้าหน้าที่เผาศพเสร็จผู้แทนพระองค์ขึ้นเมรุทอดผ้าไตรสามไตรครั้งละหนึ่งไตรพระสงฆ์สามรูปบังสุกุลและวันพรุ่งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเก็บอัฐิณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส อันหนึ่งเมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษณพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยพระราชาคณะให้ศีลพระสงฆ์สิบรูปที่สวดพระพุทธมนต์แต่วันก่อนถวายพรพระจบแล้วผู้แทนพระองค์ประเคนสำรับภัตตาหารแด่ผู้เป็นประธานสงฆ์สำรับภัตตาหารนอกนั้นให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนตามลำดับ เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จผู้แทนพระองค์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแล้วกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาและถวายอดิเรก
จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีรักษาการประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการเชิญกฎศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษจากพระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามไปพระราชทานเพลิงศพณเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส เมื่อผู้แทนพระองค์ถึงยังพระที่นั่งทรงธรรมพระสงฆ์สิบรูปสวดมาติกาจบแล้วเจ้าพนักงานภูษามาลาลาดภูษาโยงผู้แทนพระองค์ทอดผ้าไตรพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุลกรวดน้ำผู้แทนพระองค์กราบที่หน้าเครื่องนมัสการและที่หน้าโกศศพ ต่อจากนั้นเจ้าพนักงานเชิญโกศศพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสไปตามถนนศรีอยุธยาเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชดำเนินนอกเมื่อถึงสะพานมัฆวานเลี้ยวซ้ายเข้าถนนกรุงเกษมผ่านหน้าโรงเรียนเทพศิรินทราวาสถึงแยกนพวงศ์แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนหลวงและเลี้ยวขวาไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส เมื่อถึงเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ได้เวียนรอบเมรุสามรอบเสร็จแล้วตำรวจหลวงเชิญกฎศพตั้งบนจิตกาธานเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ผู้แทนพระองค์ทอดผ้าไตรสมเด็จพระมหาวีระวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามบังสุกุล
ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการเสด็จเยือนครั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะทรงลงพระนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเกี่ยวกับโครงการต่อเนื่องด้านการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและการแลกเปลี่ยนนักศึกษาระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยชิบะณมหาวิทยาลัยชิบะตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยาลัยดังกล่าว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดหก จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา แปดนาฬิกาและจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดเจ็ด ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงร่วมพิธีปิดการแข่งขันขี่ม้ารายการ เอฟ อี ไอ Asian Championships พัทยา สองพันสิบเก้า วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังสนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทรงตรวจเครื่องกระโดดและระยะในสนามร่วมกับนักกีฬาขี่ม้าที่ลงแข่งขันรายการ เอฟ อี ไอ Asian Championships พัทยา สองพันสิบเก้า ประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางหรือจัมปิ้งประเภทบุคคลรอบชิงชนะเลิศโดยมีความสูง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเป็นความสูงที่สูงที่สุดซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแข่งขันซึ่งมีผู้เข้ารอบ สิบสอง คนจาก เจ็ด ประเทศพร้อมกันนี้ได้พระราชทานรางวัลและฉายพระรูปร่วมกับผู้ชนะเลิศซึ่งเหรียญทองได้แก่นักกีฬาจากประเทศญี่ปุ่นเหรียญเงินและเหรียญทองแดงจากจีนไทเป จากนั้นทรงร่วมพิธีปิดการแข่งขันขี่ม้ารายการ เอฟ อี ไอ Asian Championships พัทยา สองพันสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียโดยสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้รับการอนุมัติจากสหพันธ์กีฬาขี่ม้านานาชาติหรือ เอฟ อี ไอ ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนักกีฬาจาก สิบสาม ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันโดยมีการแข่งขันประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางหรือจัมปิ้งประเภทศิลปะการบังคับม้าหรือเดรสซาจและประเภทอีเวนติ้ง ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงลงแข่งขันศิลปะการบังคับม้าทั้งประเภททีมและประเภทบุคคลโดยประเภททีมทรงนำนักกีฬาขี่ม้าคว้าเหรียญทองให้กับประเทศไทยสำเร็จและประเภทบุคคลทรงทำคะแนนรวมได้ หกสิบห้าจุดห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดส่วนพระองค์
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จแทนพระองค์ไปทรงยกช่อฟ้าอุโบสถวัดพระธาตุบางพวนจังหวัดหนองคาย วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระธาตุบางพวนอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระเจดีย์พระธาตุบางพวนจากนั้นทรงยกช่อฟ้าอุโบสถซึ่งทางวัดร่วมกับพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วัดพระธาตุบางพวนเป็นวัดเก่าแก่สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสองร้อย หลังจากมีการสร้างพระเจดีย์พระธาตุบางพวน โดยตามตำนานเชื่อว่ามีพระอรหันต์สามองค์ร่วมด้วยกุมารเมืองต่างๆเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนแถบนี้และได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าส่วนที่เป็นหัวเหน่ามาประดิษฐานที่ภูหลวงเรียกว่าพระธาตุบังพวนเมื่อพระเจ้ากรุงเวียงจันทร์และหมื่นกางโฮงทราบเรื่องจึงร่วมกันสร้างพระเจดีย์พระธาตุบังพวนเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุดังกล่าว ต่อมาในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้างหลังจากทรงย้ายราชธานีจากหลวงพระบางมายังนครหลวงเวียงจันทร์ได้มีพระราชศรัทธาให้ก่อพระเจดีย์ใหญ่ครอบพระเจดีย์พระธาตุบังพวน จากนั้นวัดถูกทิ้งร้างจนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง พระครูเจติยานุรักษ์ได้บูรณะวัดขึ้นใหม่จนเป็นที่เคารพศรัทธาแก่คนทั่วไป ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันพระครูภาวนาเจติยาภิบาลเจ้าคณะตำบลพระธาตุบังพวนเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสามเณร สี่สิบแปด รูป
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณ วันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยผู้แทนกิ่งกาชาดอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มผู้สูงอายุอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลากลุ่มผู้สูงอายุอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาคณะเทศบาลตำบลบ้านเหรียงจังหวัดสงขลาและประชาชนทั่วไปนำจากกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถพร้อมกับลงนามถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงทั้งนี้ด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวัน จบข่าวในพระราชสำนักแล้วค่ะค่ำนี้คุณธนสรอมาตยกุลและดิฉันเบญจมาลันทิพย์ขันทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ